มาดูข้อนี้ครับ ข้อนี้เขาบอกว่าจากความสัมพันธ์ Q เท่ากับ x y กำลังสองหารด้วย z กำลังสองวัดปริมาณได้ดังนี้ x เท่ากับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หน่วย y เท่ากับ สองจุดห้าศูนย์ บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่ หน่วย และ z เท่ากับ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง หน่วย ปริมาณ Q มีความผิดพลาดไปกี่หน่วย ข้อนี้ครับ ก็คล้ายๆกับข้อที่แล้วใช่ไหม เขาถามอะไร เขาถามผิดพลาด สิ่งที่ผิดพลาดคือ error ใช่ป่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้ถาม error เป็นเปอร์เซ็นต์ เขาถามเลยว่ากี่หน่วย ดังนั้นแนวทางการทำเราก็หาเปอร์เซ็นต์ออกมาก่อนใช่ป่ะ เพราะก้อนเหล่านี้มันเกิดจากการคูณกันใช่ไหมครับ อ่า ดังนั้นการคูณกันหารกันเนี่ย เราต้องคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เสมอใช่ป่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่อยมาคิดเป็นกี่หน่วย ก็ค่อยมาคิดทีหลัง โอเคนะ อ่ะ เริ่มกันเลย เปอร์เซ็นต์ error คือเท่าไหร่ อ่ะ หาดูครับ เรา เราจะได้ว่า Q เท่ากับ x y กำลังสอง ส่วนด้วย z กำลังสองเนี่ย จุดที่คนมักผิดบ่อยๆเนี่ย คือเขาคิดว่า error เนี่ย ตัวที่ทำให้เกิด error เนี่ย มีส่วนประกอบ สาม ตัว คือ หนึ่ง x สอง y และ สาม z แต่ตรงเนี้ยผิด ผิดเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวที่ทำให้เกิด error เนี่ย มี ห้า ตัว คือ หนึ่ง x สอง y ตัวที่หนึ่ง สาม y ตัวที่สอง สี่ z ตัวที่หนึ่ง และ z ตัวที่สอง จะเห็นได้ว่า z ซึ่งมีค่า error อยู่แล้วเนี่ย ยกกำลังสอง มันยิ่ง error ไหม มันยิ่ง error ครับ ใช่ป่ะ ดังนั้นมีองค์ประกอบที่ทำให้ error เนี่ย ห้า ตัว อ่ะ ก็คิดเลยครับ error ของ x เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ อ่า error delta x เปอร์เซ็นต์ เราหา delta x ส่วน x ก็คือ error ของ x ก่อนนะ error ของ x เนี่ยคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หารด้วย สี่ คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน delta ส่วน error ของ y หนึ่งตัวเนี่ย คือ delta y ส่วนด้วย y เปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็คือ delta y คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ หารด้วย สองจุดห้า คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ delta ของ แล้วก็ error ของ z เนี่ย delta z ส่วน z เปอร์เซ็นต์เนี่ย error เนี่ย ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง หารด้วย ห้าจุดศูนย์ศูนย์ คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมาได้ยังไงครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หาร สี่ คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ศูนย์จุดสองสองห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์สี่ หาร สองจุดห้า คูณ หนึ่งร้อย ได้ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์สอง หาร ห้า คูณ หนึ่งร้อย ได้ อ่า ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้น error ทั้งหมดเนี่ยครับ error รวม ก็คือ x ตัวที่หนึ่งใช่ไหม x คือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับอะไรครับ บวกกับ error ของ y คือ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ แต่ y มีสองตัวมาคูณกันก็คือ หนึ่งจุดหก บวก หนึ่งจุดหก ใช่ป่ะครับ หรือ หนึ่งจุดหก เปอร์เซ็นต์ คูณสองเข้าไปเลย แต่พี่เขียน หนึ่งจุดหก บวกกับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ อีกครั้ง เพื่อความเข้าใจ อ่ะ ข้อสามครับ หารด้วย z กำลังสอง แน่นอนว่ายิ่งเอามา operation กันเนี่ย ยิ่ง error มากขึ้น และ z เนี่ย error ไปแล้ว ศูนย์จุดสี่ แต่ z คูณกันสองครั้งอะครับ ก็ต้องเป็น ศูนย์จุดสี่ แล้วก็มาบวกกับ ศูนย์จุดสี่ อีกทีหนึ่ง ดังนั้น error ทั้งหมดเนี่ย รวมกันเป็นเท่าไหร่ เป็น สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคนะ error ทั้งหมดคือ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เขาแต่ตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหม ตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้ เพราะเขาถามเป็นหน่วยไง ดังนั้นเราต้องได้ เราต้องหาก่อนครับว่าค่าที่แน่นอนเนี่ยคือเท่าไหร่ ค่าที่แน่นอนเนี่ย ค่าที่แน่นอนคือ q เท่ากับ x y กำลังสอง ส่วนด้วย z กำลังสองเนี่ย x มันเท่ากับเท่าไหร่ครับ มันเท่ากับสี่ y คือ สองจุดห้า แล้วก็ z คืออะไรครับ z คือห้าใช่ป่ะ อ่า สองจุดห้า ตัดห้าได้สอง สองจุดห้า ตัดห้าได้สอง สองคูณสองได้สี่ ตัดข้างบนครับได้หนึ่ง ดังนั้น ด้านบนเนี่ย จะได้ว่า ไอไอสมการเนี่ย คูณกันเนี่ย มันคือ q เท่ากับหนึ่งบวกลบ อ่า สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า แต่สิ่งที่เขาถามคือเขาถามว่า error กี่หน่วย แต่ว่านี่เป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ใช่ป่ะ ก็ยังตอบไม่ได้ ก็ทำให้เป็นหน่วยก่อน ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของอะไรครับ ของหนึ่งไง ก็คือ error ไป ศูนย์จุดศูนย์สี่สองห้า หน่วย นั่นเอง ก็คือคำตอบของข้อนี้ อ่า ก็ไม่ยากอะไรครับ เห็นป่ะ ข้อนี้ สิ่งที่ต้องระวังคือการยกกำลังสองเนี่ย กลับทำให้จำนวน error มากขึ้น ไม่ใช่เท่าเดิมใช่ป่ะ เพราะการยกกำลังสองมันคือเอามาคูณกัน เอาตัวเดิมมาคูณกันซ้ำ ตัวเดิมซึ่งมี error อยู่แล้วเมื่อคือมาคูณตัวเดิมซึ่งก็มี error อยู่เนี่ย error ย่อมมากขึ้นใช่ไหมครับ มันย่อมไม่แน่นอนมากขึ้น ดังนั้นตัวที่ทำให้ไม่ตัวที่ทำให้ไม่แน่นอนเนี่ย มีห้ามีห้าตัวด้วยกัน คือ x y ตัวที่หนึ่ง y ตัวที่สอง z ตัวที่หนึ่งและ z ตัวที่สอง คิดออกมาครับได้เป็นเปอร์เซ็นต์ ได้เป็นเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้วยังตอบไม่ได้เพราะเขาต้องการให้เป็นหน่วย เราก็ต้องคิดมาก่อนครับว่าค่าที่แน่นอนแล้วเนี่ยคือเท่าไหร่ ซึ่งเราคิดออกมาแล้วใช่ป่ะว่าคือหนึ่ง ดังนั้นจึง error สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของของคือคูณของหนึ่งหน่วยไงครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่สองห้า หน่วยนั่นเองอ่าตอบดังนี้ครับ เดี๋ยวมาดูข้อต่อไปกันเลยครับ